สวัสดีครับมาวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากธธาพุทธพระโอดของพระพุทธเจ้าเล่มนี้นะครับพุทธ,ธวัจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มตามรอยธรรมแต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่านก็เปิดไปที่ facebook youtube google พิมพ์คำว่าพุทธ,ธวัจนะท่านก็จะได้ฟังธรรมะจาก พุทธโอษแท้ๆนะครับร้ออร์วันนี้ธรรมะที่เราจะอ่านกันวันนี้เนื้อแท้ที่ไม่อันตรทานภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุบริษัทในกรณีนี้สุดตันต่เหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกองประเภทกาบก่อนมีอักษรสละสรวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมี ผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุดตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของพถ,ถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะเรื่องสุญตาเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี้ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะเรียนรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจึงพากาันเล่าเรียนไต่าถามทวนถามแก่กันและกันอยู่ว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในดังนี้ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดทาที่ถูกปิดไว้ได้ทาที่ยังไม่ปรากฏ เธอก็จะทำให้ปรากฏได้ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บรรเทาลงได้ภิกษุทั้งหลายภิกษุบริษัทเหล่านี้เราเรียกว่าบริษัทที่มีการรู้ร่วมไปได้ด้วยการสอบถามแก่กันและกันเอาเองหาใช่ด้วยการชี้แจงโดยกระจังของบุคคลภายนอกเหล่าอื่นไม่จัดเป็นบริษัทที่เลิศแลพุทธวัจนะ สาธุสาธุสาธุครับผม